หญิงสาวลึกลับในบ้านหลังใหญ่ ปริศนาตู้โบราณนำพาความตายไม่สิ้นสุด สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกับอาจารย์บินอีกครั้งนะคะ เรื่องราวที่อาจารย์บินจะนำมาเล่าในวันนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง ที่ต้องเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น บางสิ่งที่สิงสถิตอยู่ในบ้านของพวกเขาเองค่ะ บ้าน ควรจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากบ้านหลังนั้นมีใครอีกคน ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกในครอบครัวอาศัยอยู่ด้วยล่ะคะ และใครคนนั้นก็ไม่ได้เป็นคน เรื่องราวที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้จะทำให้คุณขนหัวลุก ใครชอบเรื่องราวลี้ลับ กดติดตามช่องอาจารย์บินไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องน่ากลัวแบบนี้อีกค่ะ บทที่ 1 แขกของห้องสีชมพู บ้านของเมย์เป็นบ้านหลังใหญ่ค่ะ ตั้งอยู่ริมคลองบางหลวง บรรยากาศค่อนข้างสงบเงียบ เพราะอยู่ห่างจากความวุ่นวายในตัวเมืองพอสมควร เป็นบ้านเก่าแก่ที่คุณปู่คุณย่าอยู่มานาน มีทั้งหมด 4 ชั้น ด้วยความที่เป็นครอบครัวใหญ่สมาชิกในบ้านก็มีหลายคน แต่ส่วนใหญ่ก็มีภารกิจการงานที่ต้องออกไปทำนอกบ้านกันเสียส่วนใหญ่ ทำให้บางช่วงบางเวลา บ้านหลังนี้ก็จะค่อนข้างเงียบเหงา จะมีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้างก็ตอนที่มีญาติญาติ หรือเพื่อนฝูงแวะมาเยี่ยมเยียนพักค้างค่ะ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ โดยเฉพาะกับห้องหนึ่งที่ทุกคนในบ้านเรียกว่าห้องสีชมพูค่ะ ห้องนี้อยู่ชั้น 2 เดิมทีอาจจะเป็นห้องของใครสักคนในอดีต แต่ปัจจุบันถูกใช้เป็นห้องรับรองแขกไปโดยปริยาย ใครไปใครมา ถ้าจะค้างคืนก็มักจะได้นอนห้องนี้ และดูเหมือนว่าแขกที่มาพัก จะไม่ได้พักอยู่ตามลำพังเสียด้วยสิคะ คนเฒ่าคนแก่ในบ้านหรือแม้แต่เพื่อนๆของคนในครอบครัวที่เคยมาค้าง ต่างเคยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มักจะเจอ ผู้หญิงคนหนึ่งในห้องสีชมพูนั้นเสมอลักษณะที่บรรยายก็คล้ายๆกันคือเป็นผู้หญิงผมยาว แต่ไม่เคยมีใครเห็นหน้าชัดๆสักที บางคนก็แค่รู้สึกเหมือนมีคนมอง บางคนก็ฝันเห็นหรือบางคน ก็เจอจะเลยค่ะ แต่เรื่องมันก็เล่ากันปากต่อปาก ไม่มีใครอยากจะเก็บมาใส่ใจจริงจังนัก เพราะคิดว่าเป็นเรื่องของความฝัน หรือตาฝาดกันไป เมย์เองก็เป็นคนหนึ่งที่มีสัมผัสพิเศษมาตั้งแต่เด็กค่ะ เธอมักจะมองเห็นหรือรู้สึกถึงสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นได้บ่อยครั้ง และสำหรับผู้หญิงคนนั้น ในบ้าน เมย์ก็รับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของเธอมาโดยตลอด เพียงแต่ไม่ได้ปริปากบอกใครมากนัก เพราะกลัวว่าจะถูกหาว่าเพ้อเจ้อ แต่เธอก็รู้สึกได้ว่า ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มีเจตนาดีเท่าไหร่นัก จนกระทั่งคืนหนึ่งเหตุการณ์มันชัดเจนขึ้นมากค่ะ คืนนั้นมาร์คพี่ชายของเมย์พาเพื่อนสนิทชื่อต้นมาเที่ยวที่บ้าน มาร์คเองก็นอนห้องของตัวเองตามปกติ ส่วนต้นเพื่อนของเขา ก็ได้ไปนอนที่ห้องสีชมพูตามธรรมเนียม ห้องของมาร์คกับห้องสีชมพูอยู่ไม่ไกลกันมากนักค่ะ แค่เดินข้ามโถงทางเดินเล็กๆก็ถึงกันแล้ว คืนนั้นดึกสงัดมาร์คเล่าว่าเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะฝันร้ายค่ะ ในฝันนั้น มาร์คบอกว่าเขารู้สึกเหมือนตัวเองตื่นนอนขึ้นมาจริงๆในห้องของเขา แล้วเขาก็หันไปมองตรงประตูห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอน ทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่นั่น ผู้หญิงคนนั้นหน้าตาคล้ายเมย์มาก คล้ายจนน่าตกใจ แต่ในความรู้สึกของมาร์ค เขารู้ได้ทันทีว่านั่นไม่ใช่เมย์น้องสาวของเขาแน่นอนค่ะ แววตาของเธอมันว่างเปล่าและเย็นเยียบอย่างประหลาด และก่อนที่มาร์คจะได้ทันทำอะไรผู้หญิงคนนั้นก็หวีดร้องเสียงแหลมจนแก้วหูแทบแตก แล้วพุ่งตรงเข้ามาหาเขาที่นอนอยู่บนเตียงอย่างรวดเร็ว มาร์คสะดุ้งสุดตัวตื่นขึ้นมาจริงๆ เหงื่อท่วมตัวหัวใจเต้นระรัว แต่ในขณะที่เขากำลังตั้งสติอยู่นั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงโวยวายดังมาจากห้องสีชมพู เสียงของต้นเพื่อนเขานั่นเองค่ะ มาร์คใจไม่ดี รีบลุกพรวดจากเตียงแล้ววิ่งไปที่ห้องของต้นทันที ภาพที่มาร์คเห็นคือ ต้นนั่งหน้าซีดเผือดอยู่บนเตียง เนื้อตัวสั่นเทาพอเห็นมาร์ค ต้นก็โพล่งออกมาด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ต้นเล่าว่าเมื่อกี้เขาฝันว่าเขานอนลืมตาตื่นขึ้นมาบนเตียง แล้วก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนจ้องเขาอยู่หน้าห้องน้ำในห้องสีชมพูนั่นเอง เธอยืนนิ่งไม่ไหวติงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะกรีดร้องเสียงดังลั่น แล้วพุ่งเข้ามาหาเขาเหมือนจะทำร้าย มาร์คยืนอึ้งไปเลยค่ะ ความฝันของเขากับของต้นมันเหมือนกันจนน่าขนลุก ทั้งลักษณะของผู้หญิงคนนั้น ทั้งการกรีดร้องและการพุ่งเข้ามา ราวกับว่าทั้งสองคนได้เผชิญหน้ากับสิ่งเดียวกันในเวลาไล่เลี่ยกัน คืนนั้นทั้งมาร์คและต้นนอนไม่หลับอีกเลยค่ะ ได้แต่นั่งคุยกันด้วยความหวาดผวาจนสว่าง บทที่2 คำท้าทายของคุณปู่ เรื่องราวของมาร์กกับต้นแพร่กระจายไปในบ้านอย่างรวดเร็วค่ะ โดยเฉพาะเมื่อเมย์เองก็ยืนยันว่าเธอเห็นผู้หญิงคนนี้บ่อยๆ ลักษณะก็ตรงกับที่มาร์กและต้นเล่าทุกอย่าง คือหน้าตาคล้ายเมย์แต่แววตาไม่ใช่มัน ทำให้คนในบ้านเริ่มรู้สึกไม่สบายใจกันมากขึ้น จากที่เคยคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าปากต่อปาก ตอนนี้มันเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นแล้ว แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยค่ะ นั่นก็คือคุณปู่เดชคุณปู่ของเมย์ ท่านเป็นคนหัวแข็ง ไม่เชื่อเรื่องผีสางเทวดาอะไรง่ายๆ แถมยังเป็นนักสะสมของเก่าตัวยง ในบ้านจึงเต็มไปด้วยวัตถุโบราณมากมายที่คุณปู่เก็บสะสมไว้ เมื่อได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้น คุณปู่ก็ได้แต่หัวเราะแล้วบอกว่าเหลวไหล ไร้สาระคนเราคิดมากไปเองฝันเฟื่องกันไปใหญ่ เมย์เคยพยายามจะบอกคุณปู่หลายครั้งนะคะ ว่าผู้หญิงคนนั้นมีอยู่จริงๆนะคะ คุณปู่หนูเห็น เธอมองเราอยู่ แต่คุณปู่ก็ไม่เคยเชื่อเลยค่ะ ท่านมักจะพูดว่าถ้ามีจริงทำไมปู่ไม่เคยเจอนี่บ้านปู่นะ ถ้ามีอะไรไม่ดีอยู่ในบ้านปู่ต้องรู้สิ จนกระทั่งมีคืนหนึ่งค่ะ หลังจากที่มีแขกมาพักที่ห้องสีชมพูแล้วก็เจอดีอีกตามเคย คุณปู่คงจะรำคาญหรืออยากจะพิสูจน์ก็ไม่ทราบได้ คืนนั้นคุณปู่ประกาศกร้าวเลยค่ะว่า ถ้าผีตัวนั้นมันมีจริงแน่จริงก็ออกมาให้ปู่เห็นสิ ปู่ไม่กลัวหรอกนี่บ้านปู่ ใครจะมาทำอะไรซีซัวไม่ได้ ปู่ท้าเลยนะ เมย์ได้ยินคุณปู่ท้าทายแบบนั้นก็ใจคอไม่ดีเลยค่ะ พยายามจะห้ามแต่คุณปู่ก็ไม่ฟัง ท่านเดินเข้าห้องนอนของท่านไปอย่างไม่แยแส คืนนั้นทั้งคืนเมย์นอนไม่ค่อยหลับ กังวลว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณปู่หรือเปล่า เช้าวันรุ่งขึ้นคุณปู่ตื่นมาก็ดูปกติทุกอย่างค่ะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ท้าทายไว้เมื่อคืนเลยแม้แต่น้อย ดูเงียบขรึมกว่าปกติเล็กน้อยเท่านั้น เมย์เห็นคุณปู่ไม่พูดอะไรก็เลยแอบไปกระซิบถามป้าน้อม แม่บ้านเก่าแก่ที่อยู่กับคุณปู่มานาน เมย์ถามป้าน้อมว่า เมื่อคืนคุณปู่เจออะไรบ้างหรือเปล่าคะป้า ทำไมวันนี้ดูเงียบๆไป ป้าน้อมมองซ้ายมองขวาก่อนจะกระซิบตอบเมย์ด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก ป้าน้อมเล่าว่า เมื่อคืนหลังจากที่คุณปู่เข้านอนไปแล้ว ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆป้าน้อมได้ยินเสียงแปลกๆ มาจากหน้าห้องคุณปู่ค่ะ เสียงเหมือนคนร้องไห้สะอึกสะอื้นสลับกับเสียงเหมือนเอาเล็บขูดประตูไม้อยู่ตลอดเวลา ป้าน้อมเองก็กลัวไม่กล้าออกไปดูได้แต่นอนตัวสั่นอยู่ในห้อง จนเสียงนั้นเงียบหายไปเองตอนใกล้สว่าง และพอเช้ามืดป้าน้อมไปทำความสะอาดหน้าห้องคุณปู่ก็เห็นรอยขีดข่วนเล็กๆเต็มหน้าประตูไปหมดเลยค่ะ ป้าน้อมยังเล่าอีกว่าตอนเช้าคุณปู่ตื่นมาก็ไม่ได้พูดอะไรแต่สีหน้าท่านดูไม่ค่อยดีนัก เหมือนคนไม่ได้นอนมาทั้งคืนท่านสั่งให้ป้าน้อมทำความสะอาดรอยพวกนั้นให้หมด แล้วก็กำชับว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปพูดให้ใครฟังเด็ดขาดโดยเฉพาะพวกเด็กๆเมย์ฟังแล้วก็อึ้งไปเลยค่ะนี่แสดงว่าคุณปู่เจอเข้าแล้วจริงๆแต่ท่านคงไม่อยากเสียหน้า หรืออาจจะอย่างที่คุณปู่เคยพูดไว้ว่าถ้ายิ่งเชื่อก็จะยิ่งอยู่ ท่านเลยเลือกที่จะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมย์นึกถึงคำพูดของคุณปู่แล้วก็ได้แต่ถอนหายใจ ผู้หญิงคนนั้น เธอคงไม่ยอมง่ายๆแน่ สำหรับเมย์เองการเจอผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นเรื่องที่ค่อนข้างชินชาไปแล้วค่ะ แต่ก็ยังอดขนลุกไม่ได้ทุกครั้งโดยเฉพาะในตอนเช้ามืดเวลาที่เมย์ต้องตื่นไปโรงเรียน ช่วงนั้นเมย์เรียนโรงเรียนประจำค่ะจะกลับบ้านเฉพาะวันหยุดสุดสัปดาห์ เธอมักจะเห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ตามมุมมืดของบ้านยืนอยู่ตรงพุ่มไม้ในสวนบ้าง บางทีก็เห็นแค่ครึ่งตัวชะโงกออกมาจากหลังเสาบ้านหรือบางทีก็นั่งกอดเข่ามองเมย์อยู่เงียบๆตรงชานพักบันไดก็มีค่ะ บทที่ 3 อาถรรพ์ในวันมงคลและการมาเยือนของอาจารย์ขจร เรื่องราวแปลกๆในบ้านยังคงดำเนินต่อไปค่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นาออนน้องสาวของแม่ ซึ่งพักอยู่ชั้น 3 ของบ้าน ชั้นเดียวกับที่มีห้องเก็บของเก่าของคุณปู่เยอะๆนาออนมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อน้องมิน อายุประมาณ 4-5 ขวบ กำลังน่ารักน่าชังเลยค่ะน้องมินจะสนิทกับเมย์มากเวลาเมย์กลับบ้านก็จะมาเล่นด้วยกันตลอด คืนหนึ่งขณะที่เมย์ยังอยู่ที่โรงเรียนประจำนาออนกำลังกล่อมน้องมินนอนตามปกติจู่ๆน้องมินที่กำลังเคลิ้มเคลิ้ม จะหลับก็ลืมตาโพลงขึ้นมาแล้วชี้ไปที่มุมห้องพูดด้วยเสียงใสๆว่าแม่จ๋าพี่เมย์มาหา พี่เมย์ยืนอยู่ตรงนั้นแน่พี่เมย์ยิ้มให้มินด้วย นาอรมองตามที่ลูกสาวชี้ก็ไม่เห็นมีใครค่ะมีแต่ความว่างเปล่านาออนขนลุกซู่ รีบกอดน้องมินแน่นแล้วปลอบว่าน้องมินคงตาฝาดไปเองพี่เมย์ยังไม่ได้กลับจากโรงเรียนเลย แต่น้องมินก็ยังยืนยันว่าเห็นพี่เมย์จริงๆน้าออนได้แต่ภาวนาในใจให้คืนนั้นผ่านพ้นไปโดยเร็ว เหตุการณ์นี้ยิ่งตอกย้ำว่าผู้หญิงคนนั้น ที่ทุกคนในบ้านเจอมักจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายเมย์อย่างน่าประหลาดค่ะ เมย์เองก็เคยเจอเรื่องที่น่ากลัวไม่แพ้กันค่ะ มีคืนหนึ่งที่เมย์นอนอยู่ในห้องของตัวเองที่อยู่ชั้น 4 ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของบ้าน ขณะที่กำลังจะหลับเธอก็รู้สึกเหมือนมีอะไรเย็นๆมาสัมผัสที่แขน พอลืมตาดูในความสลัวของห้องเธอก็เห็นมือสีขาวซีดคู่หนึ่งค่อยๆยื่นลงมาจากช่องเล็กๆ บนฝ้าเพดานห้อง มือคู่นั้นค่อยๆเคลื่อนต่ำลงมาเหมือนกำลังจะคว้าจับอะไรบางอย่าง เมย์ตกใจสุดขีด ร้องกรีดออกมาแล้วกระโดดลงจากเตียงทันที พอเปิดไฟให้สว่างก็ไม่พบอะไรแล้วค่ะ แต่คืนนั้นเมย์ก็นอนไม่หลับอีกเลย ต้องเปิดไฟนอนทั้งคืน แล้วก็มาถึงเหตุการณ์สำคัญอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนั้นเป็นวันแต่งงานของญาติผู้พี่คนหนึ่ง ทำให้มีญาติญาติ และแขกเหรื่อมาพักค้างที่บ้านของเมย์กันเยอะแยะไปหมด คืนนั้นเมย์นอนกับคุณแม่นวลในห้องของเมย์เอง ห้องของเมย์จะมีหน้าต่างกระจกใสบานใหญ่ที่มองทะลุออกไปเห็นห้องนั่งเล่นรวมของชั้น 4 ได้ค่ะ กลางดึกคืนนั้นคุณแม่นวลเล่าว่าท่านฝันไปค่ะ ในฝันนั้น ท่านรู้สึกว่าเมย์กำลังกอดท่านแน่นมากจนอึดอัด ท่านเลยถามเมย์ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าลูก แต่เมย์ในฝันไม่ตอบได้แต่กอดแน่นขึ้น คุณแม่บอกว่าจู่ๆก็มีอะไรดลใจให้ท่านมองออกไปที่กระจกบานนั้น แล้วท่านก็เห็นผู้หญิงคนนั้น เธอยืนจ้องเขแมงมาจากห้องนั่งเล่น ดวงตาของเธอแดงก่ำเหมือนคนโกรธจัด แล้วเธอก็กรีดร้องออกมาสุดเสียง เป็นเสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความไม่พอใจและความอาฆาต จนกระจกหน้าต่างสั่นสะเทือนไปทั้งบาน คุณแม่นวลตกใจมาก แต่ในฝันนั้นท่านกลับมีความกล้าขึ้นมาอย่างประหลาด ท่านจ้องกลับไปที่ผู้หญิงคนนั้นแล้วพูดด้วยเสียงหนักแน่นว่า วันนี้เป็นวันมงคลของครอบครัวเรานะ เธอจะมาทำตัวอาละวาดแบบนี้ทำไมไม่รู้จักกาลเทศะเอาเสียเลย สิ้นคำพูดของคุณแม่ผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆจางหายไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องที่เงียบลง คุณแม่นวลสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที เหงื่อซึมไปทั้งตัว สิ่งแรกที่ท่านรู้สึกคือเมย์กำลังกอดท่านแน่นอยู่จริงๆ เหมือนในฝันไม่มีผิด คุณแม่มองไปที่กระจกบานนั้นด้วยใจระทึก แต่ก็ไม่เห็นอะไรแล้ว มีเพียงความมืดและความเงียบสงัดของยามค่ำคืน เช้าวันรุ่งขึ้นคุณแม่นวลตัดสินใจว่าท่านจะทนอยู่กับเรื่องแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วค่ะ มันน่ากลัวและบั่นทอนจิตใจคนในบ้านมากเกินไป ท่านเลยปรึกษากับญาติผู้ใหญ่ และมีคนแนะนำให้ท่านลองไปปรึกษา อาจารย์ขจร ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ลี้ลับ วัตถุโบราณ และการปราบปรามวิญญาณร้ายอาจารย์ขจรเป็นที่นับถือของคนในละแวกนั้นมาก คุณแม่นวลไม่รอช้าค่ะ รีบติดต่อและเดินทางไปพบอาจารย์ขจรในวันนั้นเลย ท่านเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบ้านให้อาจารย์ขจรฟังอย่างละเอียด อาจารย์ขจรนั่งฟังอย่างสงบ พยักหน้าเป็นระยะระยะหลังจากฟังจบ อาจารย์ขจรก็ถามคำถาม 2-3 อย่างเกี่ยวกับตัวบ้าน ประวัติความเป็นมา และที่สำคัญคือท่านถามถึงของเก่า หรือวัตถุโบราณที่เก็บไว้ในบ้าน คุณแม่นวลก็เล่าเรื่องที่คุณปู่เดชชอบสะสมของเก่าให้ฟัง อาจารย์ขจรนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะบอกกับคุณแม่นวลว่าผมคิดว่าผมพอจะมองเห็นต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้แล้วล่ะครับ แต่เพื่อให้แน่ใจ ผมขอไปดูที่บ้านของคุณโยมจะได้ไหม บทที่ 4 ความจริงจากตู้ไม้กระจก คุณแม่นวลรีบตอบตกลงทันทีค่ะ และในบ่ายวันเดียวกันนั้นเอง อาจารย์ขจรก็เดินทางมาถึงบ้านริมคลองบางหลวงของเมย์ทันทีที่ก้าวเท้าเข้ามาในบริเวณบ้าน อาจารย์ขจรก็หยุดนิ่งไปครู่หนึ่ง มองไปรอบๆบ้านด้วยแววตาครุ่นคิดก่อนจะพยักหน้าเบาๆ แล้วพูดว่า พลังงานที่นี่แรงมากจริงๆครับ อาจารย์ขจรเดินสำรวจไปรอบๆบ้าน โดยมีคุณแม่นวลและเมย์เดินตามท่านไม่ได้พูดอะไรมากนัก เพียงแต่หยุดมองตามจุดต่างๆเป็นพักๆ โดยเฉพาะเมื่อเดินผ่านห้องสีชมพู อาจารย์ขจรยุทธยืนมองนิ่งอยู่หน้าห้องนั้นนานเป็นพิเศษ ก่อนจะหันมาพูดกับคุณแม่นวลว่า ห้องนี้ มีร่องรอยของพลังงานบางอย่างที่เข้มข้นมากครับ เหมือนเป็นจุดที่เขาชอบมาปรากฏตัว จากนั้นอาจารย์ขจรก็ขอให้คุณแม่นวลพาไปดูห้องเก็บของเก่าของคุณปู่เดชค่ะ เมื่อไปถึงห้องเก็บของเก่า ซึ่งอยู่ชั้น 3บรรยากาศในห้องนั้นทั้งอับทึบและเย็นยะเยือกอย่างประหลาด ของเก่ามากมายวางซ้อนกันอยู่เต็มไปหมด บางชิ้นก็มีผ้าคลุมไว้บางชิ้นก็วางเปลือยๆ ให้ฝุ่นจับหนาเตอะ อาจารย์ขจรเดินสำรวจไปเรื่อยๆอย่างช้าๆ ท่านใช้มือสัมผัสของเก่าบางชิ้นเบาๆ แล้วก็เดินผ่านไป จนกระทั่งท่านไปหยุดยืนอยู่หน้าวัตถุชิ้นหนึ่ง มันเป็นตู้ไม้โบราณทรงสูง ประตูเป็นบานกระจกเงาขุ่นมัวที่สะท้อนภาพบิดเบี้ยว ตู้ใบนี้ถูกวางเก็บไว้ในซอกหนึ่งของห้อง ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีใครสนใจมันเท่าไหร่นัก อาจารย์ขจรยืนจ้องตู้ใบนั้นนิ่งนาน ดวงตาของท่านจับจ้องไปที่เงาสะท้อนในกระจก ก่อนที่ท่านจะหันมาพูดกับคุณแม่นวลและเมย์ด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่า ผมคิดว่าเราเจอต้นตอของปัญหาแล้วล่ะครับ คุณแม่นวลถามด้วยความสงสัยว่าหมายความว่ายังไงคะอาจารย์หรือว่า ผู้หญิงคนนั้นสิงอยู่ในตู้นี้เหรอคะ อาจารย์ขจรยักหน้าช้าช้าใช่ครับ คุณโยมวิญญาณหญิงสาวตนนั้น เธอไม่ได้อยู่ที่นี่โดยบังเอิญ และก็ไม่ได้เป็นเจ้าที่เจ้าทางเก่าก่อนอะไรทั้งนั้น แต่เธอมากับตู้ไม้กระจกใบนี้ครับ เมย์ได้ฟังก็รู้สึกชาว่าไปทั้งตัว นึกย้อนไปในวัยเด็ก เธอจำได้ลางๆ ว่าเคยเห็นตู้ใบนี้ตั้งอยู่ในมุมหนึ่งของบ้าน และเธอก็ชอบแอบไปยืนมองเงาตัวเองในกระจกบานนั้นบ่อยๆทั้งๆที่รู้สึกกลัวอย่างประหลาดทุกครั้งที่มอง ไม่คิดเลยว่าตู้ใบนั้นจะกลายเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณร้าย อาจารย์ขจรกล่าวต่อว่าวิญญาณที่ผูกพันกับสิ่งของเก่าแก่ โดยเฉพาะวัตถุที่มีกระจกหรือเคยเป็นของรักของหวงของใครบางคน มักจะมีพลังงานและความยึดติดที่รุนแรงมากครับ จากที่ผมสัมผัสได้วิญญาณหญิงสาวในตู้นี้มีความปรารถนาบางอย่างที่แรงกล้ามาก คุณแม่นวลถามขึ้นว่าแล้วเธอต้องการอะไรหรือคะ อาจารย์ หรือว่าเธออยากจะได้ศาล อยากให้เราตั้งศาลให้เธออยู่ใช่ไหมคะ อาจารย์ขจรสายหน้าช้าช้านั่นเป็นสิ่งที่เธอต้องการส่วนหนึ่งครับ คุณโยม เธออยากได้รับการยอมรับ อยากมีที่ทางเป็นของตัวเอง แต่ความปรารถนาที่แท้จริงของเธอมันมากกว่านั้นครับ ผู้หญิงคนนี้ เธออยากได้บ้านหลังนี้เป็นของเธอ เธออยากให้ที่นี่เป็นที่ของเธอโดยสมบูรณ์ คำพูดของอาจารย์ขจรทำให้ทั้งคุณแม่นวลและเมนาซี่เผือดไปตามๆกัน อาจารย์ขจรกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า เพราะฉะนั้นอย่าได้คิดตั้งศาลให้เธอเด็ดขาดนะครับ การทำเช่นนั้นจะเป็นการยอมรับและเป็นการมอบอำนาจให้เธออย่างเต็มที่ มันจะทำให้เธอมีพลังมากขึ้น และจะยิ่งยึดติดกับบ้านหลังนี้และคนในบ้านไม่ยอมไปไหน หนักกว่านั้นคือ เธออาจจะพยายามขับไล่เจ้าของบ้านตัวจริงออกไป หรือทำให้คนในบ้านอยู่ไม่ได้ด้วยซ้ำ แล้วเราจะทำยังไงดีคะ อาจารย์คุณแม่นวลถามด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง อาจารย์ขจรนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่าเรื่องนี้คงต้องค่อยๆแก้กันไปครับ แต่สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ย้ายตู้ใบนี้ออกจากห้องเก็บของไปไว้ในที่ที่เหมาะสม และเราต้องทำพิธีบางอย่างเพื่อสยบพลังงานของเธอ และเจรจาต่อรองกับเธอครับ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะดูเหมือนว่าเธอจะผูกพันกับตู้ใบนี้ และมีความอาฆาตบางอย่างที่ฝังลึกอยู่ด้วย คำพูดของอาจารย์ขจรทิ้งท้ายไว้ด้วยความน่าสะพรึงกลัว ความลับของหญิงสาวปริศนาถูกเปิดเผยแล้ว แต่หนทางข้างหน้าในการจัดการกับเธอนั้น ดูเหมือนจะมืดมนและเต็มไปด้วยอันตรายยิ่งนัก บทที่ 5 เผชิญหน้าและหนทางที่ไม่สิ้นสุด หลังจากที่อาจารย์ขจรชี้ชัดถึงต้นตอของปัญหาแล้ว บรรยากาศในบ้านก็ยิ่งเต็มไปด้วยความตึงเครียดค่ะ คุณปู่เดชซึ่งในตอนแรกยังคงมีท่าทีไม่เชื่อถือเท่าไรนัก เมื่อได้ฟังคำอธิบายของอาจารย์ขจร ประกอบกับประสบการณ์ตรงที่ท่านเคยเจอมาแบบลับๆ ก็เริ่มมีสีหน้าเคร่งเครียดและยอมรับฟังมากขึ้น อาจารย์ขจรได้แนะนำให้ทำการย้ายตู้ไม้กระจกใบนั้นออกจากห้องเก็บของ โดยท่านอาสาเป็นผู้ดูแลขั้นตอนการเคลื่อนย้ายด้วยตัวเอง ท่านบอกว่าต้องทำด้วยความระมัดระวัง เพราะการรบกวนที่สถิตของวิญญาณโดยไม่ถูกวิธีอาจจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงได้ ในวันที่ทำการเคลื่อนย้ายตู้ทุกคนในบ้านต่างมารวมตัวกันด้วยความอยากรู้ระคนหวาดกลัวค่ะ อาจารย์ขจรได้ให้คนงาน 2-3 คนช่วยกันยกตู้ออกมาอย่างทุลักทุเล ขณะที่ยกนั้นเอง ก็มีเสียงเหมือนแก้วร้าวเบาๆดังมาจากภายในตู้และมีลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านทุกคนไปจนขนลุกซู่ ทั้งๆ ที่วันนั้นอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว อาจารย์ขจรได้นำตู้ใบนั้นไปตั้งไว้ที่ลานโล่งหลังบ้านชั่วคราว โดยท่านได้ใช้สายสิญจน์พันรอบตู้เอาไว้หลายชั้น พร้อมกับวางยันกันภัยไว้ตามมุมต่างๆ ท่านบอกว่านี่เป็นการควบคุมพลังงานของวิญญาณเอาไว้เบื้องต้น เพื่อไม่ให้เธอออกมาอาละวาดได้ จากนั้นอาจารย์ขจรก็ได้เริ่มทำพิธีสวดบทสวดบางอย่างที่เมย์เองก็ฟังไม่เข้าใจค่ะ เป็นภาษาโบราณที่ฟังดูขลังและน่าเกรงขาม ขณะที่อาจารย์ขจรทำพิธีอยู่นั้น บรรยากาศรอบๆ ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไป ท้องฟ้าที่เคยสว่างเริ่มมีเมฆครึ้มเข้ามาบดบัง ลมเริ่มพัดแรงขึ้นจนกิ่งไม้ไหวเอ็นไปมาอย่างน่ากลัว ทันใดนั้นเองประตูกระจกของตู้ไม้ก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เสียงเหมือนมีคนทุบกระจกดังออกมาจากข้างในตู้ทีๆ พร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวนของผู้หญิงที่ฟังแล้วบาดแก้วหูยิ่งนัก เสียงนั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและไม่พอใจอย่างชัดเจน ทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นต่างพากันถอยกรูด้วยความตกใจ ยกเว้นอาจารย์ขจรที่ยังคงยืนสงบนิ่ง ตั้งมั่นสวดมนต์ต่อไปไม่หยุดแสงเทียนที่จุดไว้หน้าตู้ดับวูบลงพร้อมกันหลายเล่ม อาจารย์ขจรลืมตาขึ้นจ้องเขม็งไปที่ตู้ใบนั้นแล้ว ท่านก็เปล่งเสียงดังขึ้นว่า เราไม่ได้ต้องการจะทำร้ายเจ้า เพียงแต่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า เจ้ามากับสิ่งของชิ้นนี้ หากเจ้าต้องการจะไปสู่สุคติภพ เราก็จะช่วยส่งเจ้าไป แต่หากเจ้ายังคิดจะผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรและรังควานคนในบ้านนี้อยู่แล้วก็ อย่าหาว่าเราไม่เตือน เสียงกรีดร้องจากในตู้ยังคงดังอยู่ แต่ดูเหมือนจะเบาลงเล็กน้อยประตูกระจกยังคงสั่น แต่ไม่รุนแรงเท่าตอนแรก อาจารย์ขจรยังคงสวดมนต์ต่อไปอีกพักใหญ่ จนกระทั่งเสียงกรีดร้องเงียบหายไป และการสั่นสะเทือนของตู้ก็หยุดลง บรรยากาศรอบๆค่อยๆกลับสู่สภาวะปกติ หลังจากเสร็จพิธีอาจารย์ขจรได้บอกกับทุกคนว่าตอนนี้วิญญาณในตู้สงบลงแล้ว แต่ยังไม่ได้จากไปไหน เธอยังคงสิงสถิตอยู่ในตู้นั้น และยังคงมีความปรารถนาที่จะอยู่ที่บ้านหลังนี้อยู่ ท่านแนะนำว่าทางที่ดีที่สุดคือการนำตู้ใบนี้ไปถวายวัด หรือนำไปไว้ในสถานที่ที่เหมาะสม ซึ่งมีผู้ดูแลเรื่องพวกนี้โดยตรง แต่คุณปู่เดชยังมีท่าทีลังเล เพราะอย่างไรเสียตู้ใบนี้ก็เป็นของเก่าที่ท่านรักและหวงแหนอยู่ไม่น้อย ท้ายที่สุดหลังจากปรึกษากันอยู่นาน คุณปู่ก็ตัดสินใจว่าจะยังไม่นำตู้ไปไหน แต่จะย้ายไปเก็บไว้ในห้องเก็บของเล็กๆที่ปิดตายอยู่หลังบ้านแทน โดยอาจารย์ขจรได้ช่วยทำพิธีสะกดและปิดผนึกห้องนั้นไว้อีกชั้นหนึ่ง ท่านกำชับว่าห้ามใครเข้าไปในห้องนั้นอีกเด็ดขาด และให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณตนนั้นอยู่เสมอ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเหตุการณ์แปลกๆในบ้านก็ลดน้อยลงไปมากค่ะ เสียงปริศนา หรือการปรากฏตัวของผู้หญิงคนนั้นแทบจะไม่เกิดขึ้นอีกเลย แต่เมย์ก็ยังคงรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน เหมือนเป็นเงาจางๆ ที่ยังไม่ยอมเลือนหายไปไหน ห้องสีชมพูก็ยังคงเป็นห้องสีชมพูต่อไป แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปพักค้างคืนที่นั่นอีกเลยค่ะ แม้ว่าจะไม่มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ตาม แต่ความหวาดกลัวมันได้ฝังลึกลงไปในใจของทุกคนเสียแล้ว เมย์เองบางครั้งในยามค่ำคืน เธอก็ยังคงรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเธออยู่จากมุมมืดของบ้าน หรือบางทีเมื่อเธอมองกระจกเธอก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงตู้ไม้กระจกใบนั้น และวิญญาณหญิงสาวที่สิงสถิตอยู่ข้างใน เรื่องราวครั้งนี้มันจบลงแบบที่ไม่คลี่คลายทั้งหมด ทิ้งไว้เพียงความรู้สึกอึดอัดและเยือกเย็นว่าบางที วิญญาณตนนั้นอาจจะยังรอคอยวันที่จะได้ออกมาจากที่คุมขัง หรือรอคอยเวลาที่เธอจะได้ในสิ่งที่เธอต้องการจริงๆ ก็เป็นได้บ้านหลังนี้ อาจจะไม่มีวันสงบสุขได้อย่างแท้จริงอีกต่อไปแล้วก็ได้ค่ะ เรื่องราวอาถรรพ์ในครั้งนี้ก็น่ากลัวจริงๆนะคะ โดยเฉพาะเมื่อมันเกิดขึ้นในบ้านของเราเอง สถานที่ที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุด มันทำให้เราอดคิดไม่ได้เลยนะคะ ว่าสิ่งของเก่าๆ ที่เราเก็บไว้ หรือแม้แต่สถานที่ที่เราอยู่อาศัย อาจจะมีเรื่องราวหรือพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ค่ะ หากใครไม่อยากพลาดเรื่องลี้ลับ ขนหัวลุกที่อาจารย์บินจะนำมาเล่าให้ฟังอีกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ฟังเรื่องนี้จบแล้ว คุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคะ คิดว่าถ้าเป็นคุณ คุณจะตัดสินใจทำอย่างไรกับตู้ไม้กระจกใบนั้นคะ ลองเขียนแสดงความคิดเห็นบอกอาจารย์บินและเพื่อนๆ ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่เรื่องหน้าสวัสดีค่ะ